นี้ครูได้เดินทางร่วมไปกับพวกเราในระยะทาง 8 กิโล ก่อนที่จะเดินทางครูก็ตั้งเป้าหมายกับชีวิตเอาไว้ว่าครูจะต้องเดินไปให้ครบจำนวน 8 กิโลเมตร ในขณะเดียวกันไม่ใช่เดินไปเฉยๆ ครูก็ตั้งเป้าในชีวิตของครูว่าจะต้องให้จบภายในเวลาไม่เกิน 2 ชั่วโมง นั่นคือการตั้งเป้าหมายในชีวิต ผลปรากฏว่าการเดินของครูไป ครูก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรก็เดินไปธรรมดา เดินไปตามจังหวะของการเดินตามปกติ เวลาที่ครูตั้งเป้าหมายไว้ 2 ชั่วโมง เกินคาด ครูกลับมาถึงที่พักในเวลาเพียง 1 ชั่วโมง 30 นาที ในขณะที่เดินไปเราก็ได้พบกับธรรมชาติสองข้างทาง ก็มาเติมอะไรให้ชีวิตเราเยอะแยะมากมาย การเดินทางไปบางจุดไปเจอกับอุปสรรค เช่นมีอยู่ช่วงฐานที่ 9 ที่ 8 ที่ 9 นะครับ ทางเดินเนี่ยมันจะไม่ราบเรียบเหมือนที่ผ่านมา มันจะมีน้ำที่ไหลเซาะ เราก็ต้องวางแผนว่าเราจะไปยังไงในระยะเวลาของเรา